สวัสดีครับพวกเรา MexCat นะครับวันนี้ครับจะพามาดูทีมน่าสนใจอีกหนึ่งทีมนะครับผมตัวนี้นะครับตัวหน้านะจะเป็นแพนปากซีเรียสหัวละลีฟบัคแล้วก็หลังพัมกินหางแยมนะครับผมส่วนตัวกลางจะเป็นเล็บไทยมีปากล้วงนะแล้วก็หัวเซอร์ไพรส์ หลังพิษแล้วก็หางพิษอีกนะครับผมตัวสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นตัวล้วงกลางปากช้อมหลังพิษแล้วก็หางพิษอีกนะครับรู้สึกว่าทีมจะเป็นทีมพิษนะครับ
ใช่ เป็นทีมพิษที่อยู่มานานมากแล้ว ถึงแม้จะ nerf ยังไงก็ยังคนยังเล่นอยู่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ที่ถ้าเกิดเราจะเล่นนะ ตัวกลางเนี่ยที่เป็น Reptile เขาเซอร์ไพรส์เนี่ย ควรเลือกที่ speed สักประมาณ สามสิบเก้า ควรให้ช้าที่สุดนะ เพราะว่าเขาอ่ะจะได้ใช้เซอร์ไพรส์อ่ะได้แรง เพราะว่า speed ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด แต่ถ้าเกิดเอาชัวร์ๆคือ speed สามสิบเก้า เนี่ยค่อนข้างจะได้ตีตีแรงอยู่แล้วแหละ แล้วก็ส่วนดัตตัวหลังเนี่ยควรจะ speed ไวๆสัก ห้าสิบ ครับ ชิ้นส่วนควรจะเป็นนกหรือว่าเป็นปลาทั้งหมดเลย อ่า ที่ตากับที่หูครับ เพื่อจะได้ออกก่อน เพราะว่าตัวเนี้ยตัวท้ายเนี่ยมี chomp ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเจอกันเองเนี่ย เจอกับทีมพิษด้วยกันเองเนี่ย ใครออกก่อนอ่ะ ซึ่งจะได้เปรียบมากๆ เพราะจะทิ้ง chomp ไว้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะล้วงไม่ได้ครับ ก็ทีมนี้เขามาเจอกับทีม หางมดเนาะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ปัญหาอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าเขาอ่ะสามารถล้วงได้ทุกตำแหน่ง ที่มีปัญหากับเขาก็คือ ไบเดนหรือว่าทีมที่มีฮิลเยอะๆ เขา stack เขามันลดน้อย ถ้าเกิดอยากจะ ชนะได้เนี่ยต้องเก็บการ์ดเยอะๆนะครับ แล้วก็พยายามจบให้ใน turn เดียว คือเราพยายามสะสมการ์ดแล้วก็โถมไปทีเดียวเลยให้เขาตายไปเลย อันนี้จะง่ายกว่าครับ
อ่าทีมต่อไปที่เขาเจอนะครับผมก็จะเป็นเล็บไทยสะท้อนนะแล้วก็ปากปลาอาโค หลังลิกกี้บีนะครับผมตัวหน้าก็จะเป็นแพนยอดนิยมนะรองเท้าแตะแคทเทลโกด้าแล้วก็บีชนะครับผม
ครับ ก็ทีมนี้มีสะท้อนไกลสะท้อนใกล้แล้วก็หางไดโนนะ ซึ่งผมว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับเขาเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถเลือกล้วงได้เลยว่าเขาจะไปโจมตีตอนไหน ซึ่งถ้าเกิดว่า ไม่คิด เออถ้าเกิดว่าง่ายๆที่สุดก็คือถ้าเกิดเขาใช้การ์ดเมื่อไหร่แล้วเราค่อยไปตีตัวนั้นอ่ะ จะทำให้เราไปแล้วไม่เจอเกาะที่หนาๆ ซึ่งหมายถึงว่าไม่โจมตีชนกันนะครับ ซึ่งแบบเนี้ยถ้าเกิดเขามาเกาะร้อยห้าสิบสี่เงี้ย เราไปล้วงตัวหลังเนี้ย ซึ่งเราจะเสีย การ์ด damage เราไปประมาณสองการ์ดได้ในกว่าจะทำลายเกาะเขาออกเนี่ยครับ
แต่สังเกตว่าตาที่แล้วเขาเนี่ยล้วงไปตอนที่ไม่ใช้การ์ดเลือดเขาเลือดเหลือน้อยอย่างนี้
ครับ ใช่ครับ
แถมได้ stack พิษไว้ด้วยนะครับผม
ก็คือทีมเนี้ยพยายาม อย่าให้เขาตายทีละตัวนะ เพราะว่ามันจะทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยการ์ดเขาวนกลับมาเล่น พยายามทำให้เขาตายพร้อมๆกัน มันจะทำให้การ์ดเขาอะวนไม่ได้ แล้วการ์ดเขาอาจจะขึ้นไปตัวที่มันกำลังจะตายอยู่แล้ว อาจจะ stack พิษกำลังจะ ดับชีวิตของคู่ต่อสู้แล้วอ่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเนี่ยสมมติเขา ลดทีละแปดทีละแปดเงี้ย ถ้าเกิดว่าเขาเลือดเหลืออยู่ประมาณสิบหกเงี้ย ซึ่งเราตีแค่สองทีอ่ะเขาก็ตายแล้ว ทำให้ เขาอาจจะเสียการ์ดไปฟรีๆด้วยซ้ำ ทีมนี้เขาเจอกับทีมสอง bug เป็น bug discard นะครับ แล้วก็หนึ่งปลา ซึ่งอาจจะเจอปัญหาตรงที่ถ้าเกิดเขา discard ได้ถูกถูกการ์ดนะครับ ซึ่งการ์ดหมายถึงว่าการ์ดล้วงเราจำเป็นต้องใช้มาก ถ้าเกิดว่าเขา discard ล้วงเราเนี่ย ทำให้เราอาจจะล้วงไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ แต่ว่าสู้ได้ครับสู้ได้ เพราะว่า เขาเนี่ยสามารถล้วงตำแหน่งไหนก็ได้เนี่ยแหละคือทีเด็ดของเขาเลยแหละ แล้วก็อาจจะเล่นทีมนี้อาจจะต้องใจเย็นหน่อยนะ เพราะว่า ค่อนข้างจะรอการ์ด แล้วก็ เขาจะเน้นไปทีเดียวแล้วก็ให้ตายเลยนะครับ ไปทีเดียวแล้วก็พยายามให้เหลือน้อยที่สุด แล้วก็ stack พิษไว้ค่อยๆปล่อยที่ให้ตายที่ช้า
สังเกตว่าเนี่ยเขาจะค่อยๆ stack พิษทุกตำแหน่งเลยนะ ไม่ว่าจากหลังจะกลางจะหน้าเพื่อให้ตัวหลังเนี่ยเล่นง่ายๆนะครับผม
ๆครับ ครับ แล้วก็ทีมเนี้ย ทีมพิษของเราเนี่ยระวังให้ดี ซึ่งเขาเขาตัวล้วงของตัวท้ายเราเนี่ยเป็น Smart Shot เป็นการ์ดของนก ถ้าเกิดเราเจอหาง Snack Fish แบบเนี้ย อาจทำให้การ์ดที่สองอ่ะของเราอ่ะพลาดได้ใช่เราควรจะใช้หาง
วืด ใช่
Venom Spray เนี่ยมาใช้เป็นใบที่สอง เพื่อคลายการ stun ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแบบนี้
ถึงโดน discard ไปหมดทุกใบนะ แต่เขาก็เล่นทุกใบเลย
ใช่ แล้วก็ speed ไวอย่างเงี้ยแหละครับ ก็ได้ตีก่อนช้อมนำแล้วก็เจาะเกาะไปเลย
ทีมต่อมาที่เขาเจอนะครับผมก็จะเป็นทีมแพนสองตัว แล้วก็เป็นข้างหลังเป็นนกนะครับผมนกเฟีย
ครับก็อันนี้มีอีกอีกการ์ดหนึ่งที่เป็นคู่ปรับของทีมพิษนี่ก็คือหางต้นหอมนี่แหละครับ เพราะว่าการ์ดส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยที่เป็นพิษเนี่ยก็คือ Barbed Strike ที่หลังเขาเนี่ยเป็นการ์ดตีไกลนะ ถ้าเกิดว่าเราไปตีจังหวะที่เขาใช้การ์ดต้นหอมมาพอดีอ่ะเราอ่ะจะไม่สามารถใช้การ์ด Barbed Strike ได้ หรือว่าการ์ด Venom Spray ได้ ซึ่งทำให้ stack พิษเขายากครับ
เพราะว่ามันเป็นการที่สมมติถ้าเราไปสมมติถ้าฝั่งตรงข้ามใช้มาเนี่ย แล้วเราไปตีเขาเนี่ย เราอาจจะโดน disable การ์ดตีไกล
ใช่ เนี่ยครับคราวนี้เขาใช้หางต้นหอมมาแล้ว
เนี่ยครับผมแล้วรอบหน้าเนี่ย เราก็สามารถเราก็ไม่สามารถใช้พิษหลังแล้วก็พิษหางได้นะครับผม แล้วก็สามารถช็อตก็ใช้ไม่ได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ใช่ Smart Shot ก็ไม่ได้
อืม
เนี่ยแหละครับเห็นไหมไม่
แต่ โดนดิสแทบหมดเลย
ใช้ได้กับ ใช้ได้แต่การตีใกล้เท่านั้น ซึ่งต้องรออีก turn หนึ่งถึงจะได้ตี
แต่ก็ไม่น่าเป็นปัญหาครับผม
ครับ
เรียบร้อยไปนะครับ
คราวนี้เขาเจอกับอ่าทีมนกแล้วก็ตัวกลางเป็นปลานะครับ แต่เป็นปาก mosquito ก็คือปากเอาไว้ ดูดเลือด อาจจะสู้ยากหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเหลือตัวที่เป็นปาก mosquito ไว้ท้ายเนี่ย ซึ่งอาจจะแพ้ด้วยซ้ำเขาคงเขาต้องเก็บเก็บตัวปาก mosquito เนี่ยก่อนเลย แต่อุปสรรคของเขาน่าจะเป็นตัวนกที่มีหัวไข่อาจจะล่อให้เขาไปตี เนี่ยแหละครับ ให้ทำให้เราอะล้วงตัวกลางเขายากหน่อย
เหมือนกับว่าเราอยากจะล้วงนะ แต่หัวไข่ก็ล่อไปตีก่อนทำให้ตัวกลางเนี่ยมีทั้งฮิวมีอะไรอย่างนี้ก็สามารถยืนกับเราได้
ใช่
เราจะมาดูครับว่าจะแก้เกมยังไงกันนะครับผม
อ่าแต่ถ้าเกิดว่านกตายเมื่อไหร่ก็ทางสะดวกแล้วนะครับ เพราะตัวหน้าเนี่ย เขาเป็นแพนเนาะ การ์ดของเราส่วนใหญ่มันเป็นการ์ดบัคการ์ดเล็บทายตีเข้าอยู่แล้ว นี่ครับ โถมไปทีเดียวพยายามทำให้เขาตายครับ พวกทีมที่เป็นฮิลทีมอะไรพวกเนี้ย พยายามเก็บการ์ดไว้ครับ แล้วก็ไปโถมทีเดียว stack พิห้านี่คือก็ถือว่าเยอะแล้วนะ เพราะว่าลดทีละสิบทีละสิบ
สังเกตว่าเขาเก็บการ์ดมาหลาย turn มากแล้วนะ
turn หนึ่งก็คือลดประมาณแปดสิบ การ์ดสี่ใบสี่ใบเนาะ เท่า ไม่รอดครับ turn หน้าแน่นอน เลือดเหลือเท่านี้
ตัวแรกนะครับจะอยู่ที่ราคา สองพันสามร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ส่วนตัวที่สองจะอยู่ที่ราคา สามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ตัวที่สามอยู่ที่ราคา สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม รวมกันทั้งสามตัวนะครับ ทีมนี้จะมีราคาอยู่ที่ แปดพันเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ เราก็ฝาก Discord MexCat ไว้เลยนะครับ สามารถคลิกได้ที่โปรไฟล์ได้เลย แล้วก็สามารถติดต่อมาเป็น Scholar Axie เราได้นะครับผม ได้ที่เพจ MexCat ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดี